でもそうなんじゃダメ、もうそうなんじゃほら心は進化するよもうもっと。
อะไรเนี่ย นั่นแหละมา เย้ เฮ้ย บาร์บี้รู้สึกมีพลังกับสิ่งสิ่งนี้ครับผมดูแล้วรู้สึกมีพลังคึกคักขึ้นมาทันทีเลยผมจะเอาคลิปนี้เปิดคลิปเลยครับผมทุกคนจะได้แบบสดใสอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> เอาละครับผมกลับมากันอีกครั้งกับไฮไลท์เด็ดจากทางบ้าน อี พี ที่ สี่สิบสอง ครับผมหายไปหนึ่งเดือนเต็มๆเลยแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนั้นเราขอพูดถึงโปรโมชั่น Dtac ไปต่อไม่รอ Lucky Royale ลุ้นปืน อี โว ของ rare แถมถาวรเพียงซื้อโปรพิเศษ สิบเอ็ด บาทเล่น Free Fire ฟรีไม่เสียค่าเน็ต เจ็ด วันกดเลยดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกสิ้นสุดเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นมีโอกาสได้ปืน SCAR Titan แล้วก็ เอ็ม สี่ เอ็น หนึ่ง Griffin แบบถาวรไม่ต้องสะสมชิ้นส่วนนะครับผมแล้วก็ Magic Cube ด้วยนะครับผมถาวรรับไปเลยสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมไฮไลท์เด็ดจากทางบ้านกันได้เลยไป ส่งครั้งแรกมาดูว่าซ้ำใครหรือเปล่ามาโอเคครับผม
อืม
อืม
รู้ กินเหล้า
เออ
อืม
เลิกเหล้า
อืม ทำงาน ทำงาน ทำงานเก็บเงิน
เอาว่ะทำงานว่ะ เก็บเงินว่ะ
ทำงานเก็บเงิน ใช้หนี้ ทำงาน เก็บเงิน ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ
อย่าช่วยเหลือช่วยเพื่อนนะ
ผ่องใสเมียรัก อบอุ่น ไม่ป่วย รวยปัญญา พัฒนา ฉลาด ชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้หืมแค่เลิกเหล้าเนี่ย
เย้ โอ้เป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมเป็นอย่างมากเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ฮะผมตัดสินใจแล้วผมจะเลิกกินเหล้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโอเคไหมครับผม <laughs> มันเป็นคลิปที่มี impact กับผมในใจผมมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้นะครับผมเอาไปเลยนะครับผมสิบเต็มสิบนะฮะ <laughs> ใครฟังแล้วแบบคึกมั่งผมคึกกันเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ของไม่ใช่คนไทยนะครับผมเนี่ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้วอทำไมมัน เยอะขนาดนี้เอ้ยเสกเอ้ยเดี๋ยวมันเสกไงอะ ผู้ชมดูใหม่นะครับผมฮะ หรือว่าไปที่ปิงวะปิงปิงหนึ่งร้อยสองอ่ะปิงสองร้อยนะผมตอนนี้ฮะ ดูนะครับผมผู้ชมฮะ My God อ้าวไอ้วอ อะไรวะเนี่ยมันคือคาถาในนาโตะใช่ไหมครับผมคาถาแยกเงาไอวอพันล่างใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ดูจากชื่อแล้วไอวินกับไอแบ็กนี่ว่ะมึงทำอะไรของมึงอีกเนี่ยไอแบ็กไอวินไหนเรามาดูกันหน่อยครับผม
เฮ้ยระเบิดอีกแล้วเบื่อเว้ย
ผมก็ยังไม่เคยดูคลิปนี้เลยมึงทำอะไรกันเนี่ยสองตัวเนี่ย
โยนแต่ระเบิด
อ้าวแบ็กดาว คือมันจะทำอะไรกันวะ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหแบ็ค
อ๋อเรียกไอ้ดอกกันคน <laughs> เดี๋ยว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 
โอ้โหแบ็ค
ไอ
โอ้โหแบ็ค
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย มันเตะได้ยังไง กูงง นี่มันเตะมันเตะเตะไอ้ดับยังไงอะ What the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอวินไอแบ็คไอสองพี่น้องนี่มันก็ช่างสรรหาทำกันแต่ละอย่างครับผมก็กูว่าพวกมึงสองตัวนี้ต้องว่างมากๆเลยแน่เลยไอวินไอแบ็คเงยทำแต่ละอย่างเนาะ เออเทพเจ้าในหินผมเดาเลยนะผมว่าเป็นโปรแน่นอนนะมาพออ่านจากชื่อคลิปนี้แล้วพอเดาออกแล้วนะครับผม เฮ้ยหินก้อนนี้ปะ น่าจะก้อนนี้นะครับผมฮะ น่าจะก้อนนี้ฮะป่าเข้าไปแล้วผมจังหวะนี้โดนยิงหลังมาแปลว่าอยู่ข้างในหินจริงนี้จริงด้วยนะครับผม เอ้า โปรสองตัวเลยเหรอ คุณผู้ชมครับผมมีโปรสองตัวในหินเลยแม่นี่มันยอดรวมทีมโปรดีว่ะอะไรกันวะเนี่ย What the what the fuck <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่กดเข้าไปดูคลิปผมก็เห็นแล้วหำก็เล็กหำก็เล็กนี่มันคืออะไรวะน่าสนใจนะครับผมไปดูดิทำอะไรกันวะ มาครับผม
หำก็เล็ก ใครสอนให้มึงเจ้าชู้
เออ
ฮะ หำซ้ำหนอน ใครสอนให้มึงเจ้าชู้ ฮะ ฮะ
เฮ้ยไม่เถียงกันเหรอ
หวยก็เล็กจะเก๊กทำไม
พี่ดูหน้าหนูไว้แล้ว
เฮ้ยนายสวยไปเลยแบบสี่เก้าก็มีหัวใจอะไรงี้หำไม่ใหญ่แต่ใส่ทั้งพวงอย่างเงี้ย <laughs> แต่ปะไม่ได้อะไรวะเนี่ยแต่ผมชอบคำหนึ่งเมื่อกี้นะผมหำซ้ำหนอนแปลว่าเออหำเท่าหนอนใช่ไหมภาษาอีสานไหมครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ผมถ้าเดาก็น่าจะมีความหมายแบบนั้นเนาะหรือก็ส่งคลิปอะไรมาที่ไม่ใช่ Free Fire เนี่ยส่งมาทำไม อะไรวะเนี่ย กงซ่องติง <laughs> ไปแล้วไม่เอาของแล้ว เฮ้ยผมบอกเลยนะครับผมเฮ้ยกูปวดหัวเลยแต่ละคลิปในวันนี้ก็นะครับผมถ้าเกิดมาส่งแถวบ้านผมแล้วก็เออแบบนี้นะผมแบบผมสั่งมาผมกัดจริงๆด้วยนะไอ้โบ้ไปกัดมันอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมฮะไม่เอ้ยกดสติจริงๆเลยแต่ว่าผมอยากเจอแบบนี้นะครับผมแบบอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ Made My Day เราในวันนั้นเลยก็ได้นะครับผมฮะเจมเจมโว้ยนี่เจมผมผู้ชมฮะเจมแบบไม่ต้องดูเลยครับผมเรากดหัวใจไปก่อนเลยนะครับผมฮะมาดูหน่อยไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ
มีคนบอกดินน้ำมัน ถ้าน้องปั้นดินน้ำมันได้สวยขนาดนี้ พี่แนะนำให้น้องลองไป ประกวดดูนะครับ แต่ถ้าไม่มีปัญญาปั้นดินน้ำมันได้สวยขนาดนี้ก็อย่ามาบอกว่านี่คือดินน้ำมัน
เฮ้ยแต่ว่านี่คือ จี เอ็ม ไม่ได้ด่านะผมผมว่านะมันเป็นการสอนมากกว่าผมเป็นแบบปรัชญาข่มใจข่มกิเลสตัณหาครับผมก็คือแบบการปั้นดินน้ำมันนะครับผมทุกคนก็สามารถปั้นได้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับผมที่สามารถปั้นดินน้ำมันได้สวยขนาดนั้นฮะเช่นเดียวกันกับชีวิตนะครับผมซึ่งทุกๆคนล้วนใช้ชีวิตครับผมแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชีวิตจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับผมมันอยู่ที่มุมมองมันอยู่ที่โอกาสมันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างครับผมซึ่ง จี เอ็ม ได้ยกตัวอย่างนั้นเป็นดินน้ำมันนั่นเองนะครับผมลึกซึ้งจริงๆฮะทุกคนฮะ จี เอ็ม Free Fire นี่โคตรอัจฉริยะเลยครับผมทุกคนครับผมปรบมือฮะ <laughs> หยิบผิดลูกหรือเพื่อนนั่นไม่ใช่ไอวอนนะ <laughs> กูเดี๋ยวกูเตรียมหาไว้ก่อนเลยคลิปนี้มา เรามาดูเป็นคลิปอะไรนะครับผม หูสเต็ปดีสเต็ปดีครับผมจังหวะนี้ต้องหัวแน่นอน เอาไว้โดนยิงครับผมโดนยิงเข้าหัวหนึ่งครับผมโดนยังไงยังไงเข้าหัวสองครับผม ยังไงเอา
พระเอกมาจนได้
มาแล้ว เพลงมาช่วยแล้ว
หมดเวลาจะใช้ตัวแสดงทาง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเขาแล้ว
แล้วมันไม่ <laughs> มันไม่ใช่ไอ้วอหยิบผิดลูกไอ้บ้าเอ้ยทุกคนดูช็อตนี้ครับผมคือแบบเขามาแล้วนะผมเขาจะแบบจะตั้ง ice wall นะฮะจะตั้ง wall ปุ๊บแต่หยิบผิดเป็นระเบิดครับผมและประเด็นก็คือวิ่งเข้าไปทางระเบิดด้วยนะครับผมเป็นไงฮะเพื่อนคงแบบ what the what the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีแต่แบบมีแต่แบบคลิปชวนปวดหัวจริงๆครับผมหัวผมก็แตกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะแต่ว่าอันนี้ชอบอันนี้ฮาครับผมฮาฮะบาร์บี้ถูกใจสิ่งนี้ งอนงอนอะไรวะไหนดูหน่อยแล้วกันนะครับผม
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวดจะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง
อย่าเพนหกวิธี
พวกเราคือ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงสงบไป
คือเทพเจ้า
เฮ้ย นี่มันเพนหกวิธี อ่าอันนี้จะเป็นแบบเทคนิคยิงหัวแบบใหม่นะผมก็คือเมื่อไหร่ที่เราแบบสงบนะครับผมเราสามารถบินขึ้นมาได้นะครับผมแล้วเราก็สามารถยิงหัวได้แม่นขึ้นถ้าเกิดจิตใจเราสงบนั่นเองครับผมอ่าประมาณนี้ครับผมสามารถลองไปทำกันได้เนาะใช่เหรอวะมันไม่ใช่อันนี้มันโปรนี่มันโปรเพนหกวิถีใช่ไหมไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยครับผมน่าสนใจลองดูกันนะผมมา ทำอะไรกันวะ เอาวะ ตายหนึ่ง ยังไงชุบเพื่อน เอาดาวหมดแล้วนะครับผมคือดูเหมือนว่า เขาจะแอบใช่ไหมครับผมจะให้ศพบังใช่ไหมอ่ะโอเค ให้เดาแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม อย่าบอกนะว่าไม่เห็น
No, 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 no.
เอ้ยเนียนเหรอวะ เอา ไม่เห็นจริงๆด้วย <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วครับผม เอ้า เฮ้ยเนียนเหรอวะถามจริง เออโอเคเนียนก็เนียนวะได้ไงวะเฮ้ย ส่งครั้งแรกครับพี่มาอะไรวะดูหน่อยนะครับผมมา <coughs> อะไรวะเนี่ย ไอเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอะ What จะเป็นเอ่อบอร์ดใช่ไหมทำไมหมุนงั้นน่ะอย่าให้โลเกตเห็นคลิปนี้เชียวนะครับผมผมเชื่อไหมฮะว่าถ้าเกิดมันเห็นคลิปนี้แล้วก็มาต้องหาวิธีทำแล้วก็มาแกล้งผมแน่นอนครับผมเชื่อผมไหมฮะ เชื่อผมครับผมถ้าเกิดเป็นราชาบั๊กมันหาวิธีทำได้อยู่แล้วไอ้วินนะมันเก่งครับผมมันอัจฉริยะเรื่องบั๊กเชื่อผม เอาเป็นว่าไฮไลท์เด็ดจากทางบ้าน อี พี ที่สี่สิบสองก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหายไปหนึ่งเดือนแบบเต็มๆเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะคิดถึงไฮไลท์เด็ดจากทางบ้านที่ทุกคนน่าจะเรียกร้องมาพอสมควรเลยในแชทในอะไรพวกนี้นะครับผมมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบายจ้าถ้าเกิดใครสนใจส่งไฮไลท์เด็ดก็ส่งมาในแฟนเพจกันได้นะครับผมในโพสต์เท่านั้นนะครับผมในแชทส่วนตัวเราไม่นับนะครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายฮะ